คณะมูลนิธิชัยพัฒนาตรวจเยี่ยมโครงการทหารพันธุ์ดีที่จังหวัดอุดรธานี พร้อมจัดทำแผนเตรียมการรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่กองพลทหารราบที่ 3 ค่ายพระยาสุนทรธรรมธาดา จังหวัดอุดรธานี พลเอกวิจักรสิริบรรศพ ที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา พร้อมด้วยพลเอกทรงวุฒิ จิตตานนท์และคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการทหารพันธุ์ดี พร้อมร่วมประชุมจัดทำแผนเตรียมการรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการเสด็จพระราชดำเนินตรวจเยี่ยมเป็นการส่วนพระองค์ ในวันที่ 22 มีนาคม 2567 โดยมีนายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี พันเอก สุคนธรัตน์ชาวพงศ์รองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 รองผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมจัดทำแผนเตรียมการรับเสด็จ เพื่อให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สมพระเกียรติครับ
ทางกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะได้ดำเนินการโครงการทหารพันดี กองพลทหารราบที่ 3 ในพื้นที่ของค่ายพระยาสุนทรธรรมธาดา โดยได้น้อมนำแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดามาปฏิบัติค่ะ จัดให้มีการผลิตศูนย์ผลิตภัณฑ์ปลาน้ำจืดพระราชทาน ศูนย์ผลิตพันธุ์สัตว์ปีกพระราชทาน ศูนย์ผลิตพันธุ์กบพระราชทาน และศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน พร้อมทั้งได้มีการขยายผลโครงการพระราชดำริ เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับผู้ที่สนใจค่ะ เป็นการช่วยลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ทางนี้มีผลผู้คนรักกันค่ะ ซึ่งก็ช่วยสร้างอาชีพ และเป็นแหล่งผลิตอาหารที่ปลอดภัยให้กับประชาชนด้วยค่ะ